คุ้มไหมร้านนี้ข้าวหมดก็เติมฟรีผักหมดก็เติมฟรีน้ำซุปหมดก็เติมฟรีไปดูกัน แล้วจ้าต้มเลือดหมูชามนี้หนึ่งร้อยบาทต้มเลือดหมูหรือต้มเซียงชี้เนี่ยดูกันเลยใส่พริกน้อย ใส่พริกไทยเยอะๆเลยนะ น้ำส้มน้อย ลุยกันเลย ข้าวเปล่าในนี้เติมฟรีนะน้ำซุปก็เติมฟรี บริหารปากก่อนนะคำโตๆ ในเขามีให้เลือกหลายอย่างนะเลือกสั่งเอา ต้มเลือดหมูต้องมีเลือดด้วย น้ำแข็งฟรีไม่ต้องหยิบเองครบยี่สิบ น้ำซุปผักก็เติมฟรีนะบอกน้องก็เอา เหลือเหลือ ทีราคากัน